ขั้นตอนการเปลี่ยนอุปกรณ์ที่ใช้งานแอป Google Authenticator มีวิธีดังต่อไปนี้ ขั้นแรกเข้าเว็บไซต์ของบริษัทหลักทรัพย์ Zcom เมื่อเข้าสู่ระบบแล้ว คลิกที่เมนูเปลี่ยนอุปกรณ์ในการใช้งาน Google Authenticator ของฉัน กรอกรหัสพินของคุณและกดปุ่มถัดไป ระบบจะส่งอีเมลไปหาคุณให้คลิกลิงก์ในอีเมลนั้น หลังจากคลิกที่ลิงก์ คุณจะต้องยืนยันการเปลี่ยนอุปกรณ์โดยกรอกรหัสผ่านและคลิกปุ่มยืนยัน จากนั้นให้เปิดแอป Google Authenticator ในอุปกรณ์ใหม่ของคุณ และสแกน QR Code กรอกรหัส 6 หลักที่คุณได้รับ และกดปุ่มยืนยันอีกครั้ง ระบบจะแจ้งให้ทราบว่าการเปลี่ยนอุปกรณ์สำเร็จแล้ว และจะส่งข้อมูลยืนยันเพิ่มเติมไปยังอีเมลของคุณ โดยขั้นตอนง่ายๆเพียงเท่านี้ คุณจะสามารถเข้าสู่ระบบบนเว็บไซต์ได้ตามปกติ สำหรับลูกค้าที่ต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติม สามารถติดต่อตามช่องทางดังต่อไปนี้